ร้อย เออ มันเป็นไป
ทำไมเสียงอย่างนี้ตลอดเลย
มันเป็นไปได้ได้ไงวะ
พี่ตีผมมีอ่ะอ่ะเอาไปถอดนะพี่เอาถอดนะ
<laughs>
แต่มันทำให้พี่ติด
ป๊าป๊าลดลบ
อ้าวไอ้แฟรงค์มันเอาอีกแล้ว
เออ
ลบ
ไอพี่ตีพี่ต้องเปิดกวางข่าวเว้ย
เอ้ยพี่ตีรถรถพี่
ไม่เกี่ยวกวางขาวคุยนะ
พี่ตี๋ครับ
ครับ
ผมเป็น โรคแพนิคคล้ายคล้ายซึมเศร้าครับ ทุกคืน
รถกูอยู่ไหนวะ
ผมต้องดูพี่ก่อน นอนทุกวันไม่งั้นนอนไม่หลับครับขอบคุณที่เป็นช่วงรอยยิ้จันทร์ทำให้ผมมีความสุขนะครับ
ครับ ครับยินดีครับน้องชายครับ
กูพูดเล่นเสร่อดีใจตี๋สะดี้ดากหมา
อ่ะ
นิ่งไว้ทุกคนอย่าขยับ
เอ้า โอ้ย
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
โอ้ยคุณพี่ไม่บอกผมแล้วว่าอย่าเพิ่งลงอ่ะ
นิ่งไว้
โถ่เอ้ยรถหายเลย
หายก็หายตัว
ตัวก็ตัว ตัวเล็กอ่ะ
พี่ดูสควิดเกมไปหรือเปล่า
เออ อ๋อขอโทษครับ
ไมลี่เอ้า ไม่ใช่
ต้า
ไมลี่ ฮะ
ป้าป้าตี
อ้า
อาตี
วอาตี๋
ครับสุด
เจอ
ตีก็
สวย
กัน
ตี๋หิด
เจอกันกี่ทีกี่ทีเมื่อไหร่จะเอาเป็นผัวต้าสักทีอ่ะ
โอ้โห โอ้ย
ฮะ เมื่อไหร่เราจะเป็นผัวเมียกันสักทีเนี่ยจะยัดเยียดค้วามเป็นเมียให้ก็ผลักออกจากห้อง
โอ ย โอ้ยโอ้ย
โฮลีชิต
โอ้ย
มาเป็นผัวต้าก่อนแล้ว
โอ้ย
อยากเป็นแม่ให้ฟ้าใจอยากเป็นแม่ให้ฟ้าใจ
โอ้ย
ฟ้าใจฟ้าใจซ้อมเรียกสิ
อ๋อ
โอลิเพชรฟ้า
มามี
เว้ย
หมด ชิโร่
ขาย
โอ้โห
พี่ตีแล้วครับจัน
แล้วมีผัวกี่คนแล้วนี่
กำลังไปครับ
ไม่มีแล้วเลิกเลิกเลิก
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เลิกเพื่อมาอยู่กับอาตี๋เลยเนี่ย
โอ้โห มันจะดีนะเนี่ยกีตาร์เอ้ย
มันดีอยู่แล้วเนี่ย
ลูบี้หมด
ป้อมาตั้งหลายปีเนี่ยเมื่อไหร่จะเป็นผัวสักทีฟ้าใจซ้อมเรียกหมามีสิหมามีกีตาร์สิ
อุ้ย
โอ้ยไอยอดเคลียร์ทีสิ
แจนี่ต้องไม่ได้จี้เหนียวจริงๆเลย
อาตี๋ไหนขอดูหน้าหน่อยสิไหนขอดูหน้าหล่อเหลาหน่อยสิ
ตี้เหนียว
ตีเหนียว
ไหนขอดูหน้าแบบว่าหล่อเหลาหน่อยสิ
อะไร ไม่เอาไม่ให้ดู
ไม่ได้เอาจะดูหน้า
รู้แล้วไม่ให้ไม่ให้ดู
แบบว่าไม่เจอหน้าเจอตาแบบไปศัลยกรรมมาใหม่หรือเปล่าหรือว่า
เฮ้ยติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Let's go
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณมากกีตาร์มาที่มาปะ
เออเอออดี
ปะ ไปปั๊มลูกกันดีกว่ากีตาร์ปะ
ว้า
ไม่จริงหรือเปล่าปั๊มลูก
พี่ตีบอกแปดต่อครับพี่บอก
ไม่
พูด
แปดต่อ
ได้ปั๊ม
เราเล่นพูดเราเล่น
ครับพี่
นะ
เราเล่นเราเล่น
บอกแปดต่อครับพี่
ปาใจเดี๋ยวเองจะมีน้องนะเพื่อนรักแต่เองซ้อมเรียกหมามีได้เลยนะ
โอ้ย
พี่ตีบอกแปดต่อนะผมไปเล่น airdrop แป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
มัน
วันนี้ของมันจะตีพอเหรอ
ขาดอะไรไหมพอครับพี่เหลือเยอะครับพี่
โอ้โหเมื่อกี้กูจะวิ่งไปหาลูก
ป้าป้าจะไปเล่นแก๊งไหม
ไม่ไปไม่ไป
ไปไป
เอ้ยอยากไปอยู่นะอยากไปอยู่นะชิโร่พี่ไปดีกว่าพี่อยาก
โอ้เต็มครับพี่เต็มครับพี่ บอกให้ผมบอก ฮัลโหลเอาให้พี่ตีคนนึงให้ airdrop อ่ะ
เฮ้ยพี่ พี่ใช้อาวุธใหม่พี่ขอละพี่ใช้อาวุธใหม่พี่ขอละให้พี่โชว์เหอะ เลขอะไรวะชิโร่ ไอ้แบบ
สองพี่เลขสอง
มึงมาเอาพวกเราอยู่ไหนวะ มา มึงมาเพลงมา
เจ็ดติดแล้วเหรอครับพี่
ไม่ใช่กูไม่ใช้ปืนกูจะไม่ใช้
อันนี้ไออันนี้อันนี้สนับบวกอะไรพี่อาวุธใหม่อะไรของพี่เนี่ย
นี่มึงมามึงมา
ไม่รู้ว่ะ
ได้
ลืม
แต่ไม่ต้องใช้หรอกพี่ต่อ
ทำไมอ่ะ
อาวุธใหม่อะไรพี่
ขามมาแล้วอ่ะ
ก็ที่กูสวมอยู่อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สนับธรรมดาแต่มาจิตยาน
มันคือสนับอะไร
มันคือสนับที่จะกลายเป็น God my hand วินาเป็นวันวันกัด my hand I don't wanna say นะพูดทุกคนใจแคบคนเรากันร้องแล้วกัน
เป็นหนึ่งเดียวเลยนี่หว่า
พี่ครับเล่นปืนหน่อยได้ไหมครับพี่
ไม่เล่น
เออพี่ตีเล่นปืนเล่นปืน
ไม่เล่น
เออมันไม่มีคนยิง บี บี ซีนะเฮีย
มันจะสู้ยังมันจะสู้
เอาใครก่อนเอ้ยมันเอาเราเนี่ยมันเอาเราเนี่ยมันเอาเราเนี่ย
เอาเรา
เอาดิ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 เล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย
โอ้ยกูแตก
พี่ตีตาย
ตายตายตาย
โอ้กูแตก โอ้ยกูจะมาแบกไอ้สัส กูกลายเป็นคนมาแจก
ชีวิตตีชีวิตตีเหรอ
เวทนาเป็นอวตารมากัดตายแฮกไอ้ดาวจะเซนมาคนใจแคบ มากูมาใหม่กูมาใหม่
พี่
อุ๊ยโทษเลย
สวย
มีบัวจัดเลย
ช่วยเพื่อนก่อนรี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 เพื่อนรีเพื่อนก่อน
ครั้งนี้ครั้งนี้ ครั้งนี้กูโชว์จริงๆกูบอกเลย กูเอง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 
ชุบอยู่ชุบแล้ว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  ตายไป
สวย
มีแต่เสียงนี่หว่าไอ้สัตว์
อ่ะพี่เสี่ยวมึงไอ้สัตว์ขยะไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไม่เสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้ชั่วไอ้สัตว์ไม่เสี่ยวมึงไอ้สัตว์ เอาปากแต่
โอ้กูโดนเพื่อนตีไอ้เหี้ย
เสี่ยวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ตีตายพี่ตีตาย
โอ้กูลอยกูลอยมาไกลเลยกูลอยมาไกลเลย ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ปากอย่างดีเหี้ยโง่
มีเสียงเหี้ยขยะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยควาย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 ไอ้เหี้ยหมวก
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหมวก
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยหมวกไอ้เหี้ย
เงี้ยเหี้ยอะไรสัตว์ฮะเหี้ยขยะเงี้ยเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยอะไรเหี้ย
มาดิมาดิเงียบพี่อะไรอะรู้จักวินโดว์เฟลป่ะไอ้เหี้ย
เก่ง ถือไม้ขาวปลอม
มาดิ
ควาย
มาดิ มาดิมาดิ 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 มาดิ
โอ้ยสัตว์
มาดิ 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 เออกูแตก
กระจอกจัด เหี้ยเสียงหายไปไหนวะ
อาวุธกูมาใหม่ไอ้สัตว์
ไปไหนละวะไอ้เหี้ย
ชิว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 
ชิวจัดชิวจัด
อ้า พวกกูแพ้ชิโร่
ครับพี่ก็โดนด่าไหมครับพี่
พวกกูแพ้กูโดนด่ากันหูชาเลยน้อง หูกูได้แค่หูกูสั่น
มันแค่หูไอพี่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรอ่ะเออกูด่ามันอ่ะเหี้ยมันด่า
แค่หูไอพี่เปล่า
มันแค่หูกูแบบโอ้ยไอ้เหี้ยหน้ากากไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้เหี้ยหน้ากากไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์เสียไปไหนไอ้สัตว์มันบอกอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ย
มันซอยหูพี่เหรอมันซอยหูเหรอ
มันซอยก็รูหูกูอ่ะ เงินแดงหมดเจ้า ไว้ก่อนเลยเพลงวินเทอร์เฟลไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลย
พี่มันมันด่าเราพี่
มันด่าเละอะชิโร่ไอ้ลีซอน้องชาย
วันนั้น
แล้วไม่เล่นปืนนะสาวอยู่นั่นแน่
ผมอยากลางานมาก
อย่าไปซีเรียสเราไม่
ต่อยไปเลย
ไม่
ไม่ตอนเริ่ม
ผมเลยเผาบ้าน
ตอนเริ่มพี่ตีไม่ต่อยสองพันพี่ตีตาย
แล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้เจ้านายดูว่า
พระเจ้าเจอไม่สวย
ไฟไหม้ลางาน
กูตายไปสี่รอบ
ตอนนี้พ่อกับแม่ญาติ
เล่นปืนนั่นแหละพี่ชายดีแล้วพี่อะคมสุด
พี่น้องเลิกคบกับ
ไม่กูตีอยู่กระสุนมันไม่มี
แล้ว
ผมผิดอะไรครับ
มาบอกมากับผมสิ
ไม่ใช่
ทีหลังมีกระสุนก็บอกดี
มัน ศูนย์กูไปกูจะไปเล่นสนับกูจะลองอาวุธใหม่นี่ไงกูแสดงศักยภาพไปเห็นนะเป็นไงล่ะมึงช็อกกันนี่
ช็อกดิลองลองแค่ลองนะทีเดียวพอแล้วนะทีหลังไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ลูบี้หมดมือบอกชิโร่ให้หน่อยน้องลูบี้หมดไอ้
ลองลองทีเดียวพอ
เนี่ยไม่ด่าหูดับเลยสัตว์
เออไอ้เหี้ยมันด่าผมไอ้เหี้ยหมวก
ไม่มันตื่นมาได้ยังไงอ่ะตอนแรกมันจะหมดอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ตอนแรกมันเหลือสองตัว
เราเราไปตายตรงนั้นเยอะไอ้ตรงไอ้ตรงข้างหลัง
ข้างหลังเราตายเยอะ ข้างหน้าก็ตายด้วยใช่
ผมเห็นขันกลับมาเพื่อนนอนกันลืมเลย
เลยพี่
ไอ้ลูบี้หมด
ตอนแรกผมคิดว่าเหลือคนเดียวหันมาดู
ไอ้เหี้ยมันหมดแล้วนะเว้ยกูเลยว่าไอ้ชิลละไอ้เหี้ยกูก็แบบ
บัฟมันไปแล้วตอนแรกอ่ะ
ผ่อนแล้วพวกมึงด่ากันแล้ว
ตะโกนด่ามันเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
เหลือเงินเท่าไหร่
สั่นอ่ะเฮ้ย
เหลือประมาณ
แปดติดแล้ว
สามสิบหก เอ็ม พี่สามสิบหก เอ็ม
เก่งมากเลย
ดีแล้ว
ตีอะไรติดตีอะไรติด
แปด
เหลือสามหก เอ็ม พี่
ตีพี่ตี
ปืนเหรอ
คืนของหน่อยครับพี่
ดีแล้วดีแล้วถ้างั้นถือปืนไปตลอดเลยนะถือปืนนะ
ยังยังครับพี่เดี๋ยวต้องเก็บไปตีเขาหนึ่งครับพี่
ถ้างั้นต้องถือปืนแล้วนะอย่าถือนะสนับอย่าควักมาให้เห็นนะ
มาที่ตัวพี่
จริงครับพี่ตีปืนพี่คมที่สุดในรุ่น
มันขาดปืนคมๆแบบพี่ไปไว้เมื่อกี้ไม่งั้นมันไม่ได้ง้างหรอกไม้อ่ะ
พี่ตี
ไอชิไอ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 ชิรอกูจะเรียกว่าไอชิรอไอสัตว์
ชิรอ
ไอลีซอกูรู้แล้วไอสัตว์กูไม่ใช่ควายด้วยไอ้เหี้ย
ถึงอาวุธจะใหม่
บอกพี่ไว้ไง
แต่ฝีมือยังเก่าชื่อของเขา
เดี๋ยวพี่แบบหลงระเริงไงว่ามี
คือกระบือตีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อะไรอย่างเงี้ย
ตีสดี้ปี้
หนึ่งสองศูนย์สามค่ะ
ไอ้เหี้ย
ยังไงพี่แม่งอยู่คู่กับปืนอยู่แล้วเว้ย
ถูกครับปืนที่คมที่สุดในยุคนี้
เงินแดง
เอาง่ายๆถ้าเมื่อกี้ถือปืนแม่งไม่ได้ขยับอ่ะยิงลูกชิงอ่ะ
บอกเลย
จุงชิงจุงชิงอ่ะ
พี่ถือปืนนะพี่ตี
ครับใช่ครับสามแสน
ไอ้มันให้ไม่ได้
ดันควักสนับอ่ะดิไอ้เหี้ยดันดันฟรีอ่ะดิ
พี่เก็บแล้ว
มึงมึงเก็บทีละหกร้อยหน่อย
ครับพี่เก็บอยู่
เอาไว้นะ
หนูจะถามว่าป้ามีกระเป๋าสตอรี่ไหมมีบัตรประกันไหม